ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์และกดกระดิ่งเพื่อที่จะได้ไม่พลาดรถที่จะนำมาเสนอให้ชมกันทุกวันนะครับ สวัสดีครับ ช่องรถมือสองราคาถูกขอนำเสนอ Ford Fiesta 1.6S Sport คันนี้เป็นปี 2011 ครับ เกียร์ออโต้เลขไมล์ 109,000 กว่าโล ไม่เคยติดแก๊ส เครื่องเกียร์ดีช่วงล่างสมบูรณ์ภายในสวย ขายเงินสดเท่านั้นนะครับเจ้าของระบุไว้ รถอยู่ลาดพร้าวกรุงเทพมหานคร สนใจก็ลองติดต่อสอบถามขอข้อมูลเพิ่มเติมจากเจ้าของโดยตรงเลยครับ ID Line ให้ไว้ที่ท้ายคลิปแล้ว